สวัสดีครับ Garage Life EP นี้นะครับ เราจะพาไปพบกับ Baan Issara Bangna บ้านเดี่ยวระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ที่มาพร้อมคอนเซปต์การออกแบบที่ต้องการนำสิ่งที่รักมาอยู่ร่วมกัน ภายใต้นิยามการตกแต่งแบบ A Sanctuary of Garage Living A Place where Freedom Drive นะครับ บ้านที่จะมาสะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัย ที่มีใจรักในงานดีไซน์ รักการอยู่บ้าน และรักซูเปอร์คาร์ ซึ่งทั้งหมดได้รับแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการ Freedom of Space ในการ Customize Design สะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัย ภายใต้แนวคิด Modern Living Art ผลงาน Interior Design โดย Architecture Garage Design จากบริษัท Brown House จำกัด และบริษัท Studio Chemistry จำกัด 2 สถาปนิกชื่อดัง จุดเด่นของงานดีไซน์ในโครงการนี้นะครับ นั่นก็คือการนำซูเปอร์คาร์ Garage House เข้ามาเป็นไฮไลท์ สะท้อนความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้าน ที่มีความหลงใหลในซูเปอร์คาร์ ประกอบกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่รักความสนุกสนาน ชอบทำกิจกรรม งานอดิเรก สังสรรค์ปาร์ตี้ ภายในครอบครัว และกับเพื่อนฝูงที่แวะมาเยี่ยมเยียน ได้รับความสุขจากการชื่นชมรถที่รักจากมุมมอง Garage House ผสมผสานความสนุกสนานด้วย Space ฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง เชื่อมต่อ Living Area และ Pantry Area เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวเลยล่ะครับ
คุณแอมครับ เห็นบ่นบอกว่าอยากจะหาบ้านใหม่
ฮะ บ้านใหม่ที่หมายถึงอะไร
หมายถึงว่า
ไม่ต้องพูดดีๆนะคือ
ขยับ ขยาย
อ๋อโอเคโอเค
ขยับขยายครอบครัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ไง คิดไม่ดีอะไรเปล่า
ฮะ
วันนี้ผมก็เลยพามาที่นี่แถวบางนามาที่โครงการ Baan Issara Bangna เพราะว่าที่นี่เนี่ยผมรู้มาว่าเป็นโครงการที่พิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าเราทำเรื่องของ
ฮะ
Garage Life ใช่ไหม
ฮะ
ปกติเราไปเห็นบ้านโครงการบ้านจัดสรรอะไรพวกเนี้ย ก็เจ้าของบ้านเขาก็จะมาตกแต่งทำ garage อะไรกันเอง
ฮะ
แต่ที่นี่เขาทำเป็น garage house แบบสำเร็จรูปเลย
อ๋อคือทำให้เลย
ทำไว้ให้เรียบร้อยเลย คือใครมาซื้อนะ ไม่ต้องทำอะไร หิ้วกระเป๋าขับรถเข้ามาจอดได้เลย
อืม
คือนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่แบบน่าสนใจมาก แล้วก็แน่นอนแฟนๆของ Garage Life ที่เห็นมาในแต่ละ EP เนี่ยผมว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ทำให้คุณมีไอเดียอะไรเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า มันไม่ต้องมีอะไรที่เยอะแยะมากมาย
ฮะ
แต่ว่ามันคือพื้นที่ที่ใช้ชีวิตร่วมกันของครอบครัว มันเหมาะกับคำว่า Garage House มากๆ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะได้ไปเลย
ครับ เนี่ยแหละฮะ หลังนี้เลย
โหนี่ข้างหน้าเขาเปิดกว้างมากเลยนะเนี่ยอืม
ใช่เปิดกว้างเลยหน้าบ้านเขากว้างตั้ง10 เมตรนะ เดี๋ยวไปดูเข้าไปดูข้างในก่อน
นี่ก็ร่มรื่นนะเนี่ย
ต้นไม้เขารอบบ้านเลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาพบกับเจ้าของโครงการดีกว่าเป็นคนที่จะตอบคำถามทุกอย่างได้ดีที่สุดนะครับสวัสดีครับคุณเข็ม
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหร่มรื่นมากบอกเลยว่าเป็นบ้านแบบปกติเราจะเห็นบ้านหลายๆหลังในสไตล์แบบนี้ซึ่งต้นไม้จะไม่ได้เยอะอย่างนี้แต่นี่แบบรอบบ้านเลยมันรู้สึกครึ้มไปหมดดีจังเลยฮะ
คือ ทั้งครอบครัวเราส่วนตัวเราแล้วเนี่ยแล้วก็ทุกคนเนี่ยเราเน้นต้นไม้เยอะ
ฮะ
ฮะ
เน้นความร่มรื่นแม้แต่กระทั่งบ้านของเราเองเนี่ยที่เห็นเกิดมาเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
ทุกอย่างเราปลูกต้นไม้เก็บต้นไม้อะไรที่เก็บได้ก็เก็บค่ะฉะนั้นเราเน้นความร่มรื่นที่เหมือนแบบ
อืม
ให้ความอยู่แล้วสบายใจเป็นบ้านจริงๆใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆผมมองแล้วในโครงการเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยก็มีที่นั่งได้หลายมุมนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือหมายถึงว่าเราดูว่าแบบร่มรื่นมีแบบแต่ละมุมที่เราไปเนี่ยจะเห็นว่ามีที่นั่งนะครับมีที่พักผ่อนเยอะแล้วก็จริงๆแล้วการจัดวางดีไซน์หรือว่าตำแหน่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผมว่าเป็นการใช้งานได้จริงอ่ะเพราะว่าบางทีบางที่เนี่ยเราเห็นว่าบางทีมีสวนมีที่อยู่หน้าบ้านแต่ว่าบางทีมันไม่ได้
ค่ะ
private
ค่ะ
แต่ที่นี่เขาจะวางไว้ด้านข้างๆอะไรเงี้ยครับตามมุมต่างๆซึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยก็คือเราก็มีความที่เป็น private มากขึ้น
คือแล้วเราวาง
อืม
layout ไว้เหมือนแบบว่าไม่ได้เป็นมุมอับอะเราวาง
ฮะ
layout ให้มันมองไปไกลๆอย่างข้างนอกกับข้างในเนี่ยเราเห็นได้ว่า
อืม
อืม
มันจะเป็นเหมือนแบบเป็น transition ที่ค่อนข้าง
ครับ
smooth เป็นค่อนข้าง seamless ฉะนั้นแบบเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมองถึงการเห็นแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวเพราะว่าเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของความรักแล้วก็ความอบอุ่นที่เราอยากจะ
อืม อืม
อืม
อ่า
ให้ลูกค้าเรา มีค่ะ
ฮะ
อืม
ใช่
เพราะจริงๆอย่างการนั่งอยู่ตรงนี้นะการใช้แสงช่องแสงอะไรต่างๆทำให้แบบ มันรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ในบ้านแล้วทุกอย่างมันโปร่งเพราะปกติถ้าเวลาเราเจอในบ้านหลังใหญ่อย่างเงี้ยบางทีการใช้วัสดุอะไรต่างๆมันจะดูทึบแล้วมันดูอึดอัดแต่นี่คือเป็นลักษณะของการเปิดโล่งเลย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ เราเน้นเหมือน
อืม
เราเน้นเหมือนแบบกระจกเนี้ยแล้วก็จะเป็น floor to ceiling อย่าง ceiling ของเราเนี่ยสูงประมาณ
ครับ
3.2 เมตร ฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับความโปร่ง
อืม
การเปิดแล้วลมสบายอย่างเงี้ยจริงๆบ้านของเราเนี่ยอยู่แบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อยู่แล้วให้มันสบายโปร่งๆเพราะว่าอย่างคุณแม่เนี่ยเน้นอย่างส่วนตัวเลยเนี่ยที่บ้านคุณแม่ไม่ชอบเปิดแอร์คุณแม่นอนไม่เปิดแอร์ฉะนั้นเราอยากเอาความเป็น personal ของเราที่เราชอบเนี่ยมาผสมผสานกันใช่ค่ะ
อืม ฮะ
จริงๆในตัวนี้เวลาดูแล้วมันใสมากเลยนะแต่กระจกด้วยความที่สูงด้วยแล้วก็ขาวบางทีผม
จริง ใสเหมือนไม่นึกว่าไม่มีกระจก
ใช่ใช่
จะเดินจะ
<laughs> ใส
ระวัง
เหนื่อย
มาก
เดินชน
ที่ละ
ใสจริงๆใสจริงๆเออ
ระวังเดินชน ค่ะ
แล้วทีนี้ในส่วนของการคอนเซปต์ในการออกแบบของบ้านทั้งหลังแบบนี้เนี่ยเป็นยึดในสไตล์ไหนหรือว่าเรามีธีมของเราไว้แล้วแหละว่าเอออยากจะให้บ้านของลูกบ้านเนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วก็โยนโจทย์ไป เป็น
คือเราอย่างแรกเลยคือ architecture ของเราคือ A49 ซึ่งเราทำงานกับ
ครับ
A49 เนี่ยมาหลายโครงการมาก
อ่า
ฉะนั้นอย่างที่หนึ่งคือเป็นดีไซเนอร์ที่เราคุยรู้เรื่องรู้ใจ
ฮะ
แล้วเรามั่นใจในฟังก์ชันของเขามาก
อืม
แล้วก็ดีไซน์ของบ้านเนี่ยจะเป็น modern living แล้วก็ธีมก็จะเป็น
อืม
tropical modern ฉะนั้นเราอยากให้มันมีความเป็นอยู่ในเมือง
อ๋อ
แต่ว่ามีความเป็นสีเขียวมองไปที่ไหนก็อยู่ด้วยสบายสบายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับที่ที่จะ
อืม
มีทั้งครอบครัวและลูกและเป็นศูนย์รวมของ hobby ของคนที่อยู่ในบ้าน
อืม
ครับ
นี้ค่ะใช่
อืม
แล้วก็interior ของเราก็จะ ทำออกแบบโดยคุณเอกกับคุณพรจาก Chemistry ซึ่งก็เป็น Interior Designer ที่ ออกแบบบ้านของเราเองด้วย แล้วก็ออกแบบศรีพันวา
อืม
ฮะ
ออกแบบโรงแรมของเราหลาย
ฮะ
ๆ อย่าง ฉะนั้น เราชอบในการออกแบบเขาเพราะว่าเขาจะใช้material ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติอย่างหิน
อืม ฮะ
อย่างไม้อะไรเงี้ยค่ะใช่
ไม้อืม
ทำให้มันรู้สึกมีความเป็น homey
ฮะ
แล้วก็เป็นแบบ nature touch อยู่
อืม
ในการออกแบบใช่จะได้อยู่แล้วสบาย
ใช่เลยเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามานะ เดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นโอเคพื้นเป็นหินมีการตกแต่งด้วยไม้อะไรต่างๆมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าให้มันอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ที่สำคัญคือสีที่ใช้อย่างสีที่เป็นลายไม้อย่างเงี้ยมันก็ยังมีมันมีความสว่างในตัวของมันเองก็เลยมันก็ให้อารมณ์ไปอีกแบบ
ค่ะใช่ใช่
แล้วจริงๆผมว่าจากที่ดูเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบคือบางทีบางที่เราใช้แบบแนวเรียบๆแนวธรรมชาติเกินไปมันจะดูจืดไป
หนึ่งนะ อืมอืม
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยบางทีเขาจะตัดด้วยเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่สี
อืม
ใช่ให้มันดู
ดำ
อ่
modern
มีความ modern นะครับ
า
ใช
มันก็เลยทำให้ผมว่ารู้สึกว่าเออดูแล้วมัน
่
ไม่ได้เรียบจนเกินไปนะครับอ่า
คือมันไม่ได้ tropical เกินไป
ฮะอืม
มันมีความแบบ accent of modern
ฮะ
อ่า
มีความแบบเล่น texture อันนี้ก็แบบ
อ่า
อืม
matte matte แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบเงาเงาให้มันมีความอุ่นๆเย็นๆผสม
อ่ามีทั้งเงามีอ่าใช่ครับฮะ
อ่า
กันใช่ค่ะ
อืม
อย่างเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เราก็ import เข้ามาจากอิตาลี อันนี้แบบราคาค่อนข้างสูงที่นั่งกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ฮะ
ครับ
สบายมาก
เอ้ยมันไม่กล้า
อืม
ราคาเกือบ1
นั่งเลย
ล้านบาทเลยนะตัวนี้ใช่
จริงหรือเปล่า เหรอโอ้ตายละ
แต่ละอันคือเราแบบจัดเต็มกับ detail ทุกอย่างค่ะใช่
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูห้องครัวอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบ material ที่เราใช้คือเราคัดสรรมาแบบอย่างค่อนข้าง personal มากใช่
อืม แบบนี้นี่คือเฟอร์นิเจอร์ที่ใส่อยู่ในบ้านหลังนี้นี่คือให้กับลูกบ้านที่มาซื้อตรงนี้เลย
เออมันเป็น fully furnished ใช่ฉะนั้นทุกอย่างที่เข้ามาเปิดเข้ามาถ้าซื้อกับเราก็คือเห็นแบบไหนก็คือจะได้แบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ อืมโซฟาจัดไปเลยแบบนี้มาเลย
ใช่ โซฟา chandelier โต๊ะ
ครับ อืม
โต๊ะของเราก็จะเป็นโต๊ะ 10 ที่นั่ง dining room นะคะฉะนั้นค่อนข้างใหญ่
ครับ อืม
เลยทีเดียวจุคนค่อนข้างได้เยอะสำหรับ party house
แล้วจริงๆแต่ละหลังเราก็
อืม
party house
จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกไหมครับหรือว่าจะเป็นแบบเดียวที่เรา fix ไว้แล้ว
เรามีเป็น type ค่ะ
ที่เป็น type อ่า
เรามีเป็น type A type B type C แล้วก็ type D
ฮะ
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็น type C
อืม
ซึ่งเป็นหลังสุดท้ายที่เราตกแต่งให้เรียบร้อยเป็นบ้าน
อืม
fully furnished หลังสุดท้ายณตอนนี้ที่เรามีให้ที่มี
ครับ
available ให้ซื้อได้ค่ะ
ฮะ
อีก
อืม
3-4 หลังเพิ่งขายไป ปีนี้หมด
อืม
ฮะ
เลยใช่นี่เป็นหลังสุดท้ายที่จะได้
ครับ
ณตอนนี้ค่ะ ก่อนที่จะทำอีก
เพราะนั้นก็คุณแอมก็อย่ารอสิ
นะ
ย้ายจากนนท์มาอยู่แถวนี้เลย
เหรอ
ย้ายเลยค่ะ
เหรอ
ย้ายเลยย้ายเลยผมสนับสนุน
ย้าย ไม่งั้นต้องย้ายออฟฟิศมาด้วย
เมื่อกี้รถไม่ติดเลย
อ๋อดีดีอันนี้เห็นด้วย
เอาละเอาละ
เมื่อกี้แฮมขับมาจากแถวลุมพินีอ่ะ20 นาทีถึงเลย
อ้าว
ใช่แป๊บเดียว
ครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยครับมีเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆบ้าน type นี้นะคะ type C ของเราเนี่ยหลังนี้เลยเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ห้องนอน ก็คือ 3 ห้องนอน 2 ชั้น 3 ห้องนอนก็จะอยู่ชั้นที่ 2
ฮะ
อืม
ค่ะ และรอบๆก็จะมีbalcony รอบ
อืม
อ๋อ
รอบบ้านด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นจุดเด่นของบ้านนี้เลยที่เราอยากจะนำเสนอก็จะเป็นgarage
อืม
house เป็นที่จอดรถซุปเปอร์คาร์4 คัน
ครับ
ที่เราอยากนำเสนอ
อืม
ที่จอดรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็design by นักออกแบบชื่อ Brown House นะคะซึ่งเขาก็เหมือนได้work
อืม
กับเรามากับทั้งบ้านอิสระ พระรามเก้าและเนี่ยก็เป็นโครงการที่
ครับ
2 ที่เราได้ร่วมงานกับเขาค่ะ
ครับ
อืม
ใช่
เริ่มอยากจะดูแล้วอยากเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันเพราะจริงๆน้อยมากเลยที่เราจะเห็นบ้านที่ทำเป็นดีไซน์เป็น garage อยู่ในตัวแบบนี้เพราะส่วนใหญ่แล้วหลายคนก็มีก็เราก็จะตกแต่งกันเองดัดแปลงกันเอาเองแต่นี่คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หิ้วกระเป๋ามาอยู่ไม่พอมี garage ให้พร้อมด้วยทุกอย่างเสร็จ่เรียบร้อย
ใช เพราะว่าเราเป็นเหมือนเราเป็นโครงการบ้านเดี่ยว ซึ่ง
อืม
บ้านเดี่ยว super luxury ฉะนั้นแบบแน่นอนอยู่แล้วหลายๆคนที่มาดูเราลูกค้าเราหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ครับ
ลูกค้าที่ชอบ super luxury ชอบมี
อืม
ซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรา สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าเราได้มากขึ้น
อืม
จริงผมเห็นหลายๆโครงการนะจริงๆบ้านใหญ่นะแต่สุดท้ายแล้วคือเจ้าของบ้านก็ต้องมาทำเป็น
ใช่
garage หรือจะเป็น carport อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมาต่อเติมเพิ่มเติมทีหลัง
อ่าใช่ อืม
ใช่เราก็เลย
ซึ่งจริงก็ดีที่แบบดีไซน์มาให้เลยนะ
ใช่เราอยากให้ทุกคนเหมือนแบบ สมมุติว่าถ้าเราต้องเติมอะไรเงี้ย
อืม
เราคุณพ่อที่แบบเล่นซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ยอาจจะต้องไปอยู่อีกมุมนึงแล้วลูกก็อยู่อีกมุมนึงแล้ว
อืม
ฮะ
แม่ก็อยู่อีกมุมนึงเงี้ยเราก็อยากให้มันเป็นบ้านที่เป็นจุดรวมทุกอย่างข
อืม
องจุดศูนย์รวมความรักความอบอุ่น
ฮะ
อืม
แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องแยกกันห้องนู้นห้องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
และถ้าเข้าไปดูเนี่ยมันเป็นgarage house ที่นั่งค่อนข้างนั่งสบายมากๆเลยอะแสงสวย
อืม
กระจก floor to ceiling แล้วก็ โปร่งสบายค่ะ
ครับ อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้
ใช่
พูดแล้วอยากไปดูเลย
คุณเข็ม พาไปดูเลยดีกว่าเพราะผมอยากรู้เหมือนกันว่าในการเซตพื้นที่ที่เป็น
ครับ
garage house ที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบนี้มันจะเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปฮะไปดูกันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
เอาละครับมาในพื้นที่ของ Garage House กันแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โหเมื่อกี้ที่ เล่ามาเนี่ยพอมานั่งตรงนี้ปุ๊บมันฟินอ่ะมันคือพื้นที่ที่แบบ มันใช้งานกันได้ทั้งครอบครัวจริงๆเพื่อนฝูงอะไรมากันทันที่นี่ได้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกมีความอบอุ่นนะด้วยดีไซน์การตกแต่งอะไรเงี้ยนะครับอืม
เออมีความเป็น homey หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันดูแบบ ทุกคนสามารถเข้ามาใช้งานตรงนี้ได้รวมถึงเผลอๆอาจจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่หลักประจำของทุกวันเลยก็ได้อา
ใช่จริงๆค่ะจริงๆแล้วจิบกาแฟกิน
ใช่
อืม
breakfast หรือแม้แต่กระทั่งแบบตอนตกเย็นมาเนี่ยกลับมา
อืม
enjoy นั่งคุยกับ
อืม
ครอบครัวอะไรเงี้ยได้ลูกอาจจะวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกแล้วเราก็เหมือนแบบว่านั่งรอลูกแล้วก็คุย enjoy
ครับ อา อืม
จริงๆพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เหมือนกันนะ
ใช
สมมติว่าถ้าเราไม่ได้จอดรถบางทีเรามีงานปาร์ตี้เล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ
่
ใช่
เราก็สามารถ
อา
ค่ะ
จะจัดหรือลูกวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะ
ได้เลยอาโซนนี้ได้เลย
ใช่มันเป็นพื้นที่เป็นเหมือนพื้นที่ extra ที่เราจะได้ใช้อะถ้ามันเป็นโรงรถปกติอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยได้
อ่าใช่มันก็ลงไม่ได้อืม
อาจจะอยู่แต่ในบ้านแต่เนี้ยมันเป็นพื้นที่แบบ
ครับ
extension ออกมาซึ่งเราจะได้ใช้
อืม
อืม
แล้วก็ได้แบบ spend time กับครอบครัว
ครับ ถ้าจะพูดถึงว่าแนวคิดจริงๆตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นยังไงครับเป็น concept ลักษณะไหนอะ
คอนเซปต์ของเราก็คืออยากจะให้เป็น customize tailored ให้ กับลูกค้า
อืม ครับ
ของเราอาจจะมันคือมากกว่าโรงรถมันคือเป็น
อืม ครับ
อืม
garage house คือ garage and house combine ใช่ค่ะ
อืม and house อื มมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนลักษณะพื้นที่ใช้สอยอะไรกันได้ด้วยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราเป็น loose furniture ฉะนั้นเราจะย้ายเย้ยอะไรเงี้ยได้หมด
ครับ
ตรงเนี้ยอาจจะเปลี่ยนเป็น
อืม
storage อย่างอื่นอาจจะมีมอเตอร์ไซค์อะไรอาจจะเป็น
อา อ๋อใช่
อืม
นอกเหนือจาก รถยนต์ด้วยค่ะ
อืม อืม
จริงพื้นที่ในกาลาดทั่วไปส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการออกแบบในการที่เอามาใช้เนี่ยคือให้เป็น
แล้ว
hobby หรือ
อืม
ค่ะ
เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนซึ่งจริงอย่างที่คุณเข็มว่าเราก็สามารถที่จะปรับพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรของตามที่เราชอบก็ได้
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะอยู่ที่รถด้วยว่ารถที่มาเป็นยังไง
อืม แล้วแต่สไตล์ของรถนะหรืออะไรต่าง
อา
ใช
เกิดเจ้าของบ้านนี้เป็นสายแบบแคมป์หน่อยมีเป็นรถที่เป็นสายเป็น
่
SUV เป็น Off road อะไรก็อาจจะตกแต่งลักษณะอื่นออกไป
ๆตรงนี้เรา ตรงนี้เราก็เอาแคมป์มาตั้งนี่ได้
อะไรอย่างงี้
หรือแบบคนนึงดูรถ
ลูกๆมาตั้งเลย
อืม
คนนึง painting อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นกึ่งๆแบบ
อา
อืม
นอกจากเป็น garage แล้วมันอาจจะเป็นสตูดิโอ
อาใช่มันเหมือนเป็นสตู
อืม
อเนกประสงค์
ดิโอเลยพื้นที่นี้ใช่
หรือว่าเป็นแบบโยคะนู่นนี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่
ครับ อืมเพราะเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่หน้าบ้านซึ่งที่นี่หน้าบ้านกว้างมาก
กว้างมากกว้างมากมันเป็นเหมือน
อืม
free space ที่เราจะสามารถทำอะไรก็ได้นอกจาก
อา
garage house
ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มีช่องแสงค่อนข้างเยอะ
อันนี้ก็จอดรถได้ถึง4
ค่ะ
คันเลยใช่ไหมครับอืม
สี่คันค่ะแล้วก็มี
อืม
EV charger ให้
อืม
ครับ
แล้วก็อย่างไฟเนี่ยเราก็จะใช้ไฟ LED ซึ่งแบบว่าพอมองดูแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ในโชว์รูมหรือแกลเลอรี่รถที่เราจะแบบดื่มด่ำกับ
อืม อาได้อยู่
รถที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเป็นรถที่เราเหมือนแบบว่าใช้เป็นชีวิตประจำวันถอยเข้าถอย
อืม
อืม
ออกเงี้ยได้ใช่ค่ะ
ครับ อืม แล้วการเลือกใช้พวกประตูเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้เนี่ยมัน
กระจกของเราเนี่ยเรานำเข้ามาจากเยอรมัน
อืม
ส่วนใหญ่บางที garage house บางอันจะเป็นอัตโน
เป็นประตูบานพับเป็นอัตโนมัติบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่หรืออัตโนมัติแต่ของเราเป็น manual
ฮะ
เลื่อนได้เลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ง่าย
อืม
ไม่หนักค่ะ เพราะว่ามาจากเยอรมันเลย แล้วก็เป็นบานแบบใหญ่มากเราจะเห็นแบบ floor to ceiling เลยใช่
ครับ
แต่ผมสังเกตนะความพิเศษของกระจกนี้นะปกติเราจะเห็น
อืม
ด้านล่างของกระจกมีขอบซึ่ง
อ่ะขอบจะหนา
ค่ะค่ะ
มันก็จะมีระบบล้ออะไรอยู่ในนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเนี้ยเขาเลือกที่จะล้ออยู่ข้างล่าง
ค่ะเออ ไม่มี
อืม
ซึ่งทำให้กระจกเนี่ยมันถึงพื้นเลยอ่ะ
ใช่คือมัน
ใช่
slick มาก
ฮะ
มัน seamless มาก
อืม
อืม
แล้วก็เป็นเห็นกระจก floor to ceiling อย่างนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
จริงๆ แล้วแข็งแรงมาก เพราะว่าออกแบบมาเพื่อรองรับเสียงกระหน่ำของซูเปอร์คาร์
อ๋
อืมฮะ
ได้ใช
เออ
อโอ้
่
สตาร์ทรถบางทีมันมี
โหเรื่องนี้เราไม่ทันได้คิดถึงเลยนะ
มันไม่กระหึ่ม
vibration เออ
มันกระหึ่มแต่กระจกเนี่ยคือแบบ
อ่า
เก็บเสียงแล้วก็ไม่สั่น
อืม
ใช่ค่ะเพราะเราก็ไม่อยากให้
อืมเพราะปก
disturb เพื่อนบ้านเราเหมือนกันใช่
ครับเพราะปกติเสียงซูเปอร์คาร์เงี้ยเสียงท่อมากระจกมันสั่นหมดเลยอะแบบเขย่าอะเบออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ต้องระวังเหมือนกันนะ
อ่ะ
เพราะด้วยความที่กระจกใสมาก
อ๋อ
เดิน
จะเดินชนเอา
เดินชนเดินชนค่ะจริงๆ
จะเดินชนเอา
พอดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ใช่เหมือน
อะไรใช่
เลยอ่ะเออ
ไม่มีอะไรเลย
แต่จริงๆแล้วเรานั่งอยู่ในห้อง ที่ปิดแล้วก็มีแอร์เย็น
อ่าแล้วข้างนอกไม่ได้ยินเสียงเราด้วย
คือผมก็ไม่รู้กระจกอาจจะไม่รู้คือด้วยอาจจะไม่ได้สะท้อนอะไรอย่างอื่นด้วยอะทำให้สามารถเรามองแล้วมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่มันโปร่งมาก
รู้สึกสบายตาเหมือนไม่มีกระจกอะจริงจริงๆก็มีข้อดีนะเพียงแต่ว่าอาจ
อืม
ใช่
จะต้องระวังถ้าอยู่ก็ระวังนิดนึง
ค่ะ ใช่จริงๆ เราต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราปิดแอร์อยู่แล้วเราไม่
ครับ
ครับ
ร้อนเลย เพราะว่าเขาอาจจะไม่สังเกตว่าเรานั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ
อืม
อ่า
สบาย ค่ะ
แล้วผมที่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือการวางพื้นที่ของบ้านเนี่ยคือหลังคาเพดานสูงพอเพดานสูงแล้วมันโปร่ง
โปร่ง
อืม
เหมือนบ้านที่ผมอยู่เหมือนกันก็แต่เป็นทาวน์เฮาส์นะแต่ทาวน์เฮาส์ผมเพดานผมก็สูง3
ครับ
เมตรเราชอบอะไรที่มันโปร่งมันแล้วมันไม่อึดอัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอได้เจอพื้นที่โล่งๆแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าเออเราอยากอยู่บ้านมากขึ้น
ใช
เพราะเมื่อใดที่เราอยู่บ้านหรืออยู่ใน
่
garage house ของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมีความสบาย
ใช่
แสงสว่างดีมันกลายเป็นที่พักผ่อนไปในตัวด้วยไง
ค่ะ
อืม
เออ
ใช่หลักๆในการดีไซน์ของเราอะเราเน้น natural light ไม่ว่าจะ garage house หรือไม่ว่าจะทุกโครงการส่วนใหญ่เนี่ยเราขอให้มี
อืม
natural light กับ
อ่า
ความโปร่งสบายของการถ่ายเทอากาศอะไรเงี้ยค่ะอย่างด้านเนี้ยถ้าเราเปิดก็จะเป็นออกไปเป็นสวน
อืม ครับ
เหมือนกันใช่ฉะนั้นเปิดปุ๊บอากาศก็จะ flow สบายค่ะ
อืม เหมือนรอบด้านเลยอะรอบบ้าน
จริงๆ มุมด้านนี้เมื่อกี้ผมแอบไปดูนะก็เป็นมุมที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงนี้บางทีอยากจะออกไปนั่งข้างนอกคือไม่
ครับ
ใช่
จำเป็นต้องเดินอ้อมไปอีกมุม
ใช่
อืมอืม
ของ
ใช่
อืมอืม
บ้านเนี่ยก็มีมุม
ค่ะ
อ่า
ที่สามารถที่จะนั่งแบบจิบกาแฟ
อืม
outdoor ได้นะครับ
คือบ้านหลังนี้มันกลายเป็นว่าในเราสามารถใช้ไลฟ์สไตล์ของเราได้ในหลายๆมุมเลยแหละจริงๆหลายๆที่เลยอืม
ใช่ค่ะ แล้วเราดูฮวงจุ้ยมาแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้
ฮะ
นะครับ
สำหรับ
สำหรับทางเข้าถอยรถเข้าบ้านของเราเนี่ยนะคะมันจะตรงอยู่กับทิศใต้ก็คือเราดูฮวงจุ้ยมาเรียบร้อยแล้วว่าทิศใต้เนี่ยคือดี
อ่าใช่นั่นแหละ อ่า อืม
เป็นทิศมงคล
อืม คือไม่ได้เป็นโครงการบ้านที่แบบระดับพรีเมียมระดับ luxury แล้วยังมีการดูเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยเพราะเรื่องพวกนี้คนไทยสำคัญ
อืม
จริง
นิดๆหน่อยๆอย่ามีหมด
ใช่จริงๆเราดูทุกบ้านเลยค่ะใช่
เออแม้แต่ต้นไม้รอบบ้านจะปลูกเป็นต้นไม้อะไรไม้มงคลอะไรก็ต้องมี
นี่ก็มีไม้มงคลแต่ว่าเราก็เลือกมาคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็
อ่า อืม
ต้นไม้ที่เราใช้รอบๆบ้านเนี่ยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยต้นไม้รอบบ้านเลยใช่ไหมคะเราเลือกต้นไม้ที่
อืม
ใบไม่ร่วงใบไม่ร่วงโรยก็คือ all year round เราจะได้ไม่ต้องมีช่วงสวยกับไม่สวยก็คือสวยสวยครบรอบ12เดือน
อ๋อ ครับ อืม อืมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้นด้วยอ๋ออยู่แล้วยั่งยืนยง
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะ
มั่งคั่งยั่งยืนทุกอย่างครบค่ะ
ใช่ฮะ ประมาณนั้นเลยเออมีอย่างหนึ่งผมแอบรู้มาว่าสำหรับโครงการบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็อนุรักษ์พลังงานด้วย
อืมครับ
<laughs> เพราะว่าได้ข่าวว่าเขามีเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์แต่ในนี้เนี่ยเราก็เห็นเป็นที่ชาร์จ
ชาร์จ EV
EV ในนี้ด้วยอันเรื่องตรงนี้นี่เป็นมายังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ต่างๆครับ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้นะคะบ้านทุกหลังในโครงการเรามีโซลาร์เซลล์เพราะว่าเราเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญถ้าเราช่วยได้ก็อยากจะให้
อืม
household แต่ละ household เนี่ยมีการช่วยประหยัดในด้านนี้ด้วยแล้วก็มันก็ประหยัดค่า
อืม ฮะ
ครับอืมครับ
ไฟมันก็ช่วยเราด้วยแหละช่วยเราและช่วย โลก
อืมจริงก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่จริงๆแล้วพอเห็นเรื่องค่าไฟอะตอนสิ้นเดือนมา
ค่ะ ใช
อืม
ทีอะมันมีผลนะจริง
่ ยิ่งถ้าแบบเสาร์อาทิตย์เนี้ยหรือตอนตกเย็นมานั่งดูรถอะไรเงี้ยเราก็สมมติเปิดแอร์
ๆอืม
จริงๆแล้วก็ประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันนะคะใช่
ฮะ แต่อยากรู้อีกเรื่องหนึ่ง สำคัญมากเลยเนี่ยสำหรับหลังเนี้ยเท่าไหร่ดีฮะ
หลังนี้ ด้วยพื้นที่
อ่า
รวมทุกอย่างเลยเนี่ย490
ครับ
ตารางเมตรค่ะ
โอ้
ราคาก็จะอยู่ประมาณ135 ล้าน
พร้อมกับของทุกอย่างที่เราเห็นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างหมด
พร้อมกับของทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ให้รถนะคะ
ไม่รถไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่ได้ให้รถถ้ารถอาจจะต้องเพิ่มราคาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้
โอเค เอ อ
แล้ว
เอาไว้สั่งเอาไว้สั่งว่า
คันเล็กๆนี่ได้ไหม
คันแรกนี้ให้ค่ะได้
อ๋อ
มาพร้อมกับเก้าอี้
ฮะ
ทุกอย่างเก้าอี้นี้ก็ เป็นไม้โอ๊กนะคะ
ครับ
เก้าอี้นี้ตัวเดียวก็60,000
60,000
โอ้โหตายละ
จากอิตาลี
โอ้ยมันติดเอาออกไม่ได้ละโอ้ย
ต้องเอาติดกลับบ้านไปเลย
เอาติดกลับบ้านด้วยก็เป็นนำเข้ามาหมดทั้งนั้นเลยอืม
นำเข้าคือ material ที่เราใช้ทุกอย่างอ่ะคือค่อนข้าง luxury luxury มากๆด้วยอ่ะอย่างพื้นที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น
ครับ อืม
ไม้แผ่นไม้โอ๊กอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้น
อืม
เวลาเราถอดรองเท้าเดินอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกถึงความหนักแน่น
จะรู้สบาย อืม
ของ material ที่เราใช้ใช่ค่ะวัสดุทุกอย่าง
ครับ และที่สำคัญก็คือที่นี่มีเป็น garage house เอาไว้ด้วยซึ่งไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนแล้วใครที่ชอบในสไตล์แบบนี้นะหิ้วกระเป๋าแล้วมาอยู่ได้เลยอืม
อืม
จริงๆการที่แบบเราต้องทำบ้านเองอะไรเงี้ยมัน
เห็นนะ
มันเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เคยทำบ้านมาก่อนเลยดีไซน์หรือหาผู้รับเหมาหรืออะไรเงี้ยคือมันแบบปวดหัวเหมือนกันอะ
มันทั้งเหนื่อยทั้งเพลียเลยนะ <laughs> ใช่ อืม
ถ้าเรามีบ้านที่เราถูกใจหลังหนึ่งบวกกับมี garage house เป็นแบบที่จอดรถ4คันอะไรเงี้ย
อ่า ครบ
ก็ย้ายเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้เลยฮะเอาสุดท้ายครับนี้ฝากให้ขายของเลยฮะเต็มที่ช่องทางการติดต่ออะไรต่างๆหรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กๆนักศึกษารุ่นใหม่ๆกันเขาสนใจเรื่องการออกแบบด้วยเผื่อได้เปิดเข้ามาดูได้เป็นแนวทางในการศึกษาของเขาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
TikTok Facebook
อืม
Line Instagram
ครับ
แค่พิมพ์เข้ามาบ้านอิสระ
บ้านอิสระ
บางนาค่ะ BAAN บ้านค่ะ
ครับ ครับ
บ้านอิสระบางนา
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคุณแอมที่แบบว่าน่าสนใจมากแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่คุณประเข็มบอกว่า
ครับ
บางทีในการทำบ้านน่ะมันมีเรื่องจุกจิกเยอะแยะมากมายและที่สำคัญการคุมงบประมาณที่เรามักจะพูดถึงเสมอเนี่ยมันมักจะบานเสมอเลยแต่มาแบบนี้ไม่ต้องบานละ
อันนี้คือลงจอดรถนี่ก็
จบ
<laughs>
แถมด้วย
เลย
ครบจบ
คือปกติบางทีอาจจะต้องไปต่อเติมเองอะไรอย่างเงี้ย
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง
ทุกอย่างพร้อมเลยหรือถ้าไม่ชอบตรงไหนก็แค่บอกทางโครงการแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไป
ค่ะ ค่ะ ปรับเปลี่ยนได้
ได้หมดเลยทุกอย่างนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยที่ YouTube ของ Garage Life Thailand นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันและถ้าใครมีบ้านตรงไหนที่อยากจะให้เรานำเสนอนะฮะส่งมาได้เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ